สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายค่ะ ของมื้อวันที่ สิบเจ็ด นะคะ เดือน มิถุนายนค่ะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าให้พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่วัดป่าอุดรค่ะ พี่น้องค่ะมื้อนี้มาในชุดดำก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ พี่น้องเด้อพอดีนะคะอ่าน้องชายแอดเสียชีวิตเนาะ เสียชีวิตตั้งแต่มื้อวันเสาร์พุ่นละพี่น้องคะเสียชีวิตตั้งแต่มื้อวันเสาร์บัดนี้ทางมูลนิธิเพิ่นได้นำศพจากกรุงเทพเนี่ยมาส่งนะคะ พี่น้องคะก็เลยเอามาไว้อ่าอยู่วัด ปู่วัดป่าอุดรนะคะ เพราะว่าบ้านพ่อแอดเนี่ยสิเป็นหมู่บ้านที่ติดกัน อ่ากับกับวัดปู่วัดป่าอุดรนะคะ เป็นหมู่บ้านใกล้กันนะคะ ก็เลยเอาศพมาน้องชายมาไว้นี่นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้แอดก็มางานศพน้องชายแอดพร้อมนะคะ ก็เลยมาในชุดดำมาตามแนวทางพร้อมเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอามื้อนี้นะคะ แนวทางของปู่วัดป่าอุดรค่ะสิได้มาเป็นตัวใดให้พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ผู้ค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะปู่ มาถามต่องวด
ลูกหลานมานำหลายตัวนี่
หลายคนละค่ะมื้อนี้ <laughs> ทั้งยายก็มาค่ะ
<laughs> เออ เป็นยายเออ
ค่ะ
ได้มางานนำแม่นบ่
มางานนำค่ะปู่ค่ะ
อืม
อันปู่อันฝันแล้วไปเนาะค่ะงวดนี้ค่ะปู่ค่ะ
ฝันยังว่าฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
อืม
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะฝันที่มันต่อหวดบ่มันให้ต่อหวดบ่ซั่นนี่
ค่ะ
แต่ว่าคือจังฝันดีแท้ซั่นนี่
ค่ะ
แต่ว่าก็ฝันดีอยู่แต่ว่าแห่งศูนย์นี่ผู้พอ
อื
<laughs> แต่ว่าเห็นผู้พอโดนเลยเพิ่นบ่ได้มาหา
ม ค่ะ
อืมฝันเห็นอีพอเมื่อคืนนี่
ค่ะ
เพิ่นก็ ตายมาหลายปีแล้วเนาะเพิ่นมาหายามใดก็แม่นยามนั้นอยู่ดิ
ค่ะปู่ ค่ะ
เห็นผู้พอเมื่อคืนนี่
ค่ะ
แต่ว่ามาเกี่ยวกับรถนี่ล่ะ รถ มีรถหกล้อสองคัน อันนี้ความฝันเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อคืนนี่บ่บ่บ่เป็นตัวดอกแต่ว่าแห่ง แห่งฝันเห็นเพิ่นนะ
ค่ะ
แล้วก็จะเขาเห็นผู้พอนี่ก็บ่บ่พลาดนะสนอกแม่นอยู่นะสนอก
ค่ะ
แต่พอดีก็เป็นตัวหวดก็ได้เนาะ
อ่า
ตัวหวดนี่ล่ะมันมันก็เลย อันนี้ผู้พอ ผู้พอมาหา บ่แม่นมาหาดอกแต่ว่าจักอยู่หม้องใดแต่ว่าแห่งฝันเห็นเพิ่นขึ้นแห่งว่า อ่า รถใส่ของเขาสิมาส่งของ แต่ว่าให้ขนของนั่นเคียนคันนั้น ใส่เคียนใส่คันนั้นแล้วก็จังค่อยไปว่าซั่น บัดนี้ บัดปู่บัดบ่อยากให้เคียนบัดนี้
ค่ะ
อือ แบบที่ว่าคือยังอยากให้เขาไปส่งเลยจังซี่นะโอ้ปู่ปู่ปู่อยากให้เขาเคียนใส่ผู้เพิ่นว่าอยากให้เขาไปส่งเลยจังซี่นะ
ค่ะ
ปู่เลยว่ามันยากหยังรถเจ้าของก็มีจังซี่นะ
ค่ะ
เขาเขาเอาใส่มาก็เป็นหกล้อคือกันเด้
ค่ะปู่
เป็นหกล้อคือกันนะ
ค่ะ
แต่ว่าปู่นี่ อยากเขาเทียนใส่รถคันของเจ้าของ ที่เอาไปแบบที่ขึ้นไปเก็บหม่องไว้จังซี่นะ
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้เพิ่นเลยว่าบ่บ่ต้องนั่นดอกให้เขาไปเรียนไปส่งเลยจังซี่ ในความคิดของปู่นี่มันสิได้เสียเงินหลายหลายเที่ยนะ
อืมค่ะปู่
คือรถเจ้าของมีอยู่เพียงบ่ขนใส่รถเจ้าของแล้วจังเอาไปหม่องลงจังซี่นะ
ค่ะ
ปู่ก็เลยศูนย์ให้เพิ่นมานี่ มีศูนย์อีกแท้ๆวันนี้
ค่ะ
เออวันนี้หันแม่น แม่ออกมาศูนย์ให้ปู่
ค่ะ
ไล่ปู่ศูนย์ให้ปู่ว่าซั่นว่ากันเมื่อสิออกปู่บ่ได้ออกสู่ฟังซื่อเด้
ค่ะ
เมื่อสิออกจักขนของอีหยัง เต็มเต็ม เป็นรถอยู่คือมันคือเตี้ยนี่ล่ะปู่ก็บ่ได้งวกบังคักนะเห็นแต่โผล่ขึ้นมาผู้เดียวบ่ไกลๆพุ่นเห็นแต่โผล่หน้าทาง
ค่ะ
เป็นใส่เตี้ยคือเป็นใส่รถบ่เต็มขนของมานะ
ค่ะ
ปู่เพิ่นยืนอยู่หม้องป่าเขานะ
ค่ะ
นั่นล่ะหม้องปู่ฝันเห็นป่าเขานั่นล่ะ
ค่ะปู่
อ้าวมื้อสิออกยังมาฝันเห็นอีกน้อยซั่นดอกเห็นบ่เลขเล่ามาให้อีหลีบัดนี้
ค่ะ
ขนของใส่เต็มรถบ่เต็มรถก็เต็มเลี้ยนี่ล่ะปู่เลี้ยวไปแต่ว่ามันเป็นทางนะบ่แม่นเลี้ยแต่ว่าเลี้ยวเบิ่งคือเลี้ยนะ
ค่ะ
อ้าวยายนี่มาอีหยังอีกเนาะเดี๋ยวว่าอยู่ขนมาเต็มเลยขนของนะ
ค่ะ
บัดได้แท้มันเลขเพิ่นสิเข้า
อืม
เข้าอีหลีของเพิ่น
แม่นค่ะปู่
เออ สี่ศูนย์หกมันก็เต็มๆเลยแม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะ
บ่ได้กลับยากเลยซื้อใบลอตเตอรี่ใบใดก็ได้ใบนั้นแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
อืมคันเฮาตัดเหรียญสองตัวก็ แบบเหรียญใต้ดินใต้หยังมันก็ได้หมดแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
มันมาตรงๆไหมศูนย์หกไหม
ค่ะ
พอปู่ก็ตีเขา สี่ศูนย์ห้า สี่ศูนย์หกนะที่นำไม่ออกคนเป็นสี่แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ปู่ก็นำ ห้านำหกแล้วไหม
ค่ะปู่
มันก็แค่สองเม็ดนึงเนาะแม่นบ่ล่ะให้ก็ได้มันก็เข้าเต็มๆเลย
ค่ะ
เอาเขียนบ่ปากกาเขียนบ่
เขียนเขียนค่ะปู่
เอาเขียน เอาตัวเลขให้เปรียบที่เพิ่นเบิ่งนำ ศูนย์หกห้า
คุณนกหาจ้ะค่ะ
อืม เพราะว่าศูนย์นี่เพิ่นไหม
ค่ะ
ศูนย์นี่เพิ่นก็เลยเอาศูนย์นี่ละขึ้นก่อน เพราะว่าเห็นเพิ่นยามใดมันก็ เป็นแต่หกห้านะอายุเพิ่นตอนเพิ่นนั่นตายนะ เห็นเพิ่นยามใดก็มีแต่ออกตัวนี้ได้ล่ะ แต่ว่านี่มีแปลกอยู่ว่าเห็น รถหกล้อสองคันนี่ล่ะอาจจะมีเกี่ยวทะเบียนรถนำ
ปู่คะตัวใดนะคะ
ทะเบียนมันทะเบียนรถ
ว่า ศูนย์หกห้าติคะ
เออศูนย์หกห้า เพราะว่าเห็นเพิ่นยามไหนมันจะไม่จะออกแต่หกห้าอายุเพิ่นล่ะ
ค่ะ
ปู่ศูนย์นี่เพิ่นก็เลยเอาศูนย์ใส่ข้างหน้านำ
ค่ะ แล้วก็ตัวใดปู่
แต่ว่าเฮาก็ปีนกลับเอาก็ได้
ค่ะ ศูนย์หกห้ากับตัวใดครับปู่คะ
สองตัวก็หกห้าละ สองตัวก็หกห้าอืม มันเป็นตัวกลับหัวมันเขียนใส่กันร่องลงมาจะเป็นตัวตัวซื้อสามตัวน่ะ เป็นศูนย์เก้าห้า เขียนติดกันเลย ศูนย์กับศูนย์น้ำกันน่ะนะ ศูนย์ใส่ซ้ำกันใช่ไหมเออนั่นแหละ เออ แล้วเออนั่นแหละเป็นเก้าวันนี้ แล้วเป็นห้าวันนี้ แมนตัวนี้เป็นตัวกลับหัวไว้ แล้วก็ทะเบียนรถบัดนี้
ค่ะ
สองศูนย์หนึ่งทะเบียนรถคันของผู้ที่นั่นถ้าที่มันมาทะเบียนรถเนาะ
ค่ะ
มันก็สิมีบนมีรางอยู่ ทะเบียนรถสองศูนย์หนึ่งหกล้อสองคัน เอาเขียนเบิ่นกันเบิ่นไว้นำว่ากันละเอาเบิ่นเลยละว่าหกล้อสองคันอาจจะเป็นหกหก
หกหก
อืมหกหกเก้าเก้าก็ได้อันหันหัว
หกหกเก้าเก้า
เฮ้ยสิเป็นหลายตัวซะ เขียนเป็นตัวน้อยๆนั่นก็ได้เอาเป็นหกหกเก้าเก้าก็ได้เออเพราะมันรถหกล้อสองคันไหม มันผู้ผู้ว่าต้อง หกล้อนี่มันจะเป็นหกหกละเพราะมันมันมีสองคัน เป็นหลายตัวเนี่ย <laughs> เออที่แปลออกไปแต่ว่าตัววงกลมแดงนั่นคือจังนั่นล่ะตัวตัวสีวงให้นี่ล่ะ
ค่ะ
ตัว อายุเพิ่นนี่ล่ะ
ค่ะ
อืม นั่นล่ะตัวอายุเพิ่นนี่ล่ะ เพราะว่ามันเป็นความฝันเนาะ
ค่ะปู่ค่ะ
มันเป็นความฝัน เพราะว่านี่นี่ตัวเพิ่นอายุของเพิ่นนี่ หกห้า แต่ว่าปู่ที่วงกลมให้สามตัวเด้อ
ค่ะ
เพราะว่าปู่ศูนย์นี่เพิ่น เราตัวนี้ละ วงกลมให้จักเม็ดหนึ่ง
ค่ะ
ศูนย์หกห้า อันนี้ทะเบียนรถสองศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
อันนี้คันแม่นมาเบิ่นก็สิเป็นจังซี่ละหกหกเก้าเก้าอ่ะ
ค่ะปู่
เป็นมาเบิ่นก็สิเป็นจังซี่ละเพราะว่ารถหกล้อสองคันแหม
ค่ะ
มีแต่ว่าสองมาอีกเด้อเบิ่งหนึ่งเห็นบ่เอาสองใส่อยู่อันได้ นิมิตนั่งสมาธิ ขึ้นเมืองเกิงเลยสามเก้าตรงๆเลยไหม
ค่ะปู่
ตัวหนึ่งมองจังไดก็บ่เห็นเห็นชัดแค่สองตัวตัวหนึ่งเบิ่งบ่ออก
ค่ะ
เป็นเป็นสองเทียเหรอเด้ปู่เลขสามตัวเอาบ่ได้
ค่ะ ค่ะ
นี่เป็นเพิ่นสิให้แค่สองตัวซั่นบ่ซั่นเด้ แต่ว่าคันผู้มักเอาสองใส่รถเพราะว่ารถหกล้อนี่อาจจะเป็น มันมีสองคันอาจจะเป็นสองหกหกก็ได้ สองหกหกหรือสองเก้าเก้านี่ล่ะ
ค่ะ
อืมคือว่าหนึ่งหันนี่ ขึ้นเก้าสามแทนที่ที่ว่าเก้าเก้าสามเก้าสองเก้าสามนั่นนะพอเก้าหนึ่งก็มีแล้วเด้แต่ต้องหวดที่เก็บเห็ดเห็นบ่
ค่ะ ค่ะ
ที่เก็บเห็ดมื้อนั้น ได้เวลาปะ
ค่ะ
อืมเอานี่ละผู้ฝันจังซี่ละมื้อคืนนี่ก็ได้ฝันเห็นผู้พอ
ค่ะ
ผู้พอที่เสียชีวิตไปแล้วศูนย์นี่เพิ่นเนอะอันตัวสองตัวก็นี่เน้นตัวนี้ละหกห้านี่ละ
ค่ะ
อืมเน้นไว้ทั้งสองหางก่อนเนาะ
ค่ะ
เน้นให้ตัวอายุเพิ่นนี่แล้วหกห้าหกห้ากันมันหันหัวก็เป็นเก้าห้ามีแล้วแม่นบ่นี่แต่ว่าที่ที่ที่เน้นตัวอายุเพิ่นนี่แหละเด้อ
ค่ะค่ะ
อืมพอฝันฝันยามใดมันออกตัวนี้โลดไหมอายุเพิ่นไหมเอาเน้นให้สองหาง
ค่ะปู ค่ะ จ้าปู
เอามีโชคมีหมานทั้ง เอฟ ซี เอฟมินสู่ๆคนเด้อ
ค่ะปูค่ะ
วันที่หนึ่ง
กรกฎาคมค่ะ
เออหนึ่งหนึ่งกรกฎาค
ค่ะ
มพากันโชคๆหมานๆเฮงๆปังๆจับเงินแสนเงินล้านสู่ทุกคนเด้อ
ค่ะปูขอบคุณค่ะกราบ
โชคๆหมานๆเฮงๆปังๆเอาเจริญพร
สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะพี่น้องคะแนวทางเหมือนของปู่ค่ะศูนย์หกห้านะคะศูนย์หกห้า หกห้า ศูนย์เก้าห้า สองศูนย์หนึ่ง หกหกกับเก้าเก้านะคะพี่น้องคะสองศูนย์หนึ่งนี่เป็นทะเบียนรถนะคะบัดนี้ปู่แล้วเน้นให้ศูนย์หกห้ากับหกห้าเด้อพี่น้องเด้อเอาจังใดก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะพี่น้องคะอย่าลืมกันนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องประเทศสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะสำหรับพ่อพี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อพี่น้องบรรเทาสุขสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ